เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่าที่ดินติดภาระจำยอมไหมครับ มันคืออะไรแล้วที่ดินติดภาระจำยอมแบบนี้มันซื้อขายได้ไหมเดี๋ยวมาคุยกันครับ ถ้าให้เข้าใจง่ายๆนะครับที่ดินที่ติดภาระจำยอมเนี่ยก็หมายความว่าการที่เจ้าของที่ดินแปลงนั้นนะครับไปให้สัญญาคนรอบๆข้างไว้นะครับว่าจะให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาใช้สิทธิ์หรือว่าอะไรก็ตามที่ทำให้สิทธิ์ตัวเองมันลดลง อย่างเช่น สมมุติว่าเรามีที่หลาย ๆ แปลงนะครับแล้วเราต้องการขายที่แปลงด้านหลังที่มันไม่มีทางเข้าครับเวลาเราไปขายเขาใช่ไหมครับเราก็บอกคนซื้อว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราทำภาระจำยอมให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณซื้อที่ตาบอดข้างในก็จริงแต่ว่าคุณเนี่ยสามารถจะใช้ที่เราเนี่ยผ่านเข้าไปข้างหลังได้คำถามคือถ้าเกิดว่าที่ดินติดภาระจำยอมแล้วเนี่ยที่แปลงนี้ขายได้ไหมก็ต้องบอกว่าขายได้นะครับแต่ว่าภาระจำยอมเนี่ยครับมันก็จะติดกับที่แปลงนั้นไปด้วยครับเช่นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเข้าไปซื้อที่ดินแปลงใดแปลงหนึ่งที่ติดภาระจำยอมนั่นหมายความว่าเราก็ต้องยอมรับสถานะนั้นไปด้วยนะครับถ้าเราอยากจะซื้อที่ที่ไม่มีภาระจำยอมก็ต้องให้เจ้าของที่เดิมครับไปปลอดภาระจำยอมทิ้งก่อนนะครับแล้วเราค่อยไปซื้อซึ่งอันนั้นจะดีกว่าครับในมุมของคนที่มีที่ที่ต้องใช้ภาระจำยอมนะครับมีที่แปลงหน้าเราที่จดภาระจำยอมให้เราแล้วเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเขาขายได้ครับแต่ว่าต่อให้เขาจะขายเปลี่ยนมือไปแล้วนะครับยังไงก็ตามไอ้คนที่ซื้อไปเนี่ยเขาก็ต้องให้เราผ่านทางอยู่ดีครับนอกจากว่าถ้าเกิดว่าเขาจะขอปลอดภาระจำยอมนั่นหมายความว่าเราก็ต้องยอมด้วยนะครับนั่นคือเขาก็ต้องมาขอเราอาจจะให้ผลประโยชน์หรืออะไรบางอย่างนะครับเราถึงจะปลอดภาระจำยอมให้เขาส่วนในมุมของคนซื้อนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากให้ที่แปลงนั้นเนี่ยมันไม่มีภาระจำยอมก็ต้องไปให้เจ้าของเดิมเขาไปปลอดออกให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วค่อยซื้อซึ่งจริงแล้วมันก็ดีกว่าครับจะได้ไม่มีปัญหาตามมาทีหลังครับไปลองใช้กันดูครับ